สวัสดีครับพวกเรา Singular ครับผม สวัสดีเด็กยามทุกคนนะเด็กยาม
ก็ขอบคุณที่เลือกมาอยู่ด้วยกันที่เวทีนี้นะฮะขอบคุณมากขอบคุณมากทุกชั้นทุกแผนก เรามองเห็นหมด ไม่ได้เจอกันนานสบายดีไหมฮะ คิดถึงเหมือนกัน เรามาเข้าสู่ช่วงพิธีการกันดีกว่านะฮะใครที่เคยมาดูเรา เกินกว่าหนึ่งรอบที่สยามก็ คิดว่าคิดว่าน่าจะรู้ว่าช่วงพิธีการของเราคืออะไร พร้อมไหมฮะ ส่งเสียงให้ ไปถึงสี่แยกปทุมวันเลยเนาะ ข้างๆนี้พร้อมไหมฮะ พร้อมไหม ตรงนี้ตรงนี้มีกระจกกั้นอยู่หรือเปล่าทำไมเงียบเหลือเกิน ไม่ได้ยินเหรอ จริงเหรอ ก็ฮะ ไม่ได้ยินนะฮะข้างโน้นเดี๋ยวก็แก้ไขนิดนึงอ่าโอเค พร้อมไหม หนึ่งสองสาม ไม่ต้องหยุด โอเค ขอบคุณมากนะฮะเสียงยังเต็มดีเหมือนเดิมแสดงว่า ยังไม่ง่วงเหงาหาวนอนกัน ใช้ได้ได้ข่าวว่ามีบางคนมาร้องแต่เก้าโมง แทบจะมา sound check แทนเราเลยทีเดียวนะฮะ ขอบคุณมากทุกคน โอเค ฟังเพลงกันต่อ กว่านั้น คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกัน เบาๆ ไม่ค่อยแน่ใจในตัวฉัน สิ่งที่ฉันทำ เป็นฝันที่เธอต้องการทุกครั้งยังเป็นอยู่อย่างนี้และฉันก็รู้ไม่มีทาง ไม่อาจฝืนใจต่อไป เธอ ลองมองอีกทีให้ชัดเจนลงไป มองดูไหมอยากจะช้าและเปิดใจ อีกสักครั้ง เธอจะได้รู้ว่ามีผู้ใด อยู่ในตัวฉันให้เธอค้นเจอ มองดูให้ซึ้งถึงความหมายมากมายเพื่อให้เธอรู้และตัดสินใจ ปารา ปา รา ปา ปาโอ้ โอ้ ให้เธอ ตัดสินใจ ตัดสินใจ